สวัสดีครับมิตรสหายสายสองล้อทุกท่านนะครับผม Motorbike Solo Thailand by น้ำหมอมนะครับผมวันนี้จะมีพูดคุยกันเกี่ยวกับ มินิไบค์สองรุ่นนะครับผมว่าหลายคนถามมาว่าจะเอาคันไหนดีเลือกคันไหนดีแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับระหว่าง MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า SF นะครับระบุมาด้วยนะครับว่า SF แล้วก็เจ้า CT หนึ่งสองห้าล่ะครับจะเอาคันไหนดีผมถือว่าเป็นเป็นทั้งสองคันนี้ก็เป็นเป็นรถคนละประเภทกันนะครับเป็นรถคนละสไตล์กันเนาะเรียกว่าเป็นในตลาดจริงๆก็เป็นคนละ segment กันนะครับอยู่อย่างเดียวคือเป็นมินิไบค์แค่นั้นในที่จัดอยู่ในกลุ่มกันนะครับด้วยสไตล์ด้วยรูปร่างด้วยหน้าตาของรถมันก็เป็นคนละแบบคนละสไตล์นะครับจุดประสงค์การใช้งานก็แตกต่างกันนะเนาะจะเลือกเอาคันไหนอันนี้ผมก็คงตัดสินใจให้ไม่ได้อยู่ที่ความพอใจของแต่ละท่านนั่นแหละครับที่ถามมาแล้วก็ที่คุยกันนะครับว่าจะเอาคันไหนดีส่วน MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า SF นะก็เป็นเป็นรถผมว่าเป็นมินิไบค์ที่เหมาะนะเหมาะการใช้งานในเมืองมากกว่านะครับคือไม่ใช่ไม่ใช่จะมันลุยถามว่าลุยได้ไหมมันก็ลุยได้ถ้าใจคุณกล้าที่จะเอาไปลุยนะมันก็ลุยได้เหมือนกันแต่อย่าให้ดีเท่ากับ CT หนึ่งสองห้านั่นก็เป็นอีกแบบ CT หนึ่งสองห้านั่นถือว่าสายลุยสายป่าเขาก็รู้กันดีครับว่าเลือกเอามันดีกว่าถ้าเป็นสายลุยสายป่าถ้าชอบสไตล์นั้นน่ะนะโหดนิดๆอะไรเงี้ยแกร่งหน่อยๆอะไรเงี้ยครับผมเลือกเอา CT หนึ่งสองห้า ก็ดีกว่านั่นเองในขณะเดียวกัน CT หนึ่งสองห้า ก็ใช้ในเมืองได้นะใช้ได้ใช้ได้เหมือนกันแต่ที่มันมันได้เปรียบ MSX ก็คือมันสามารถจะลุยเข้าป่าเข้าพกเข้าดงก็ได้ดีกว่า MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราคาก็ต่างกันนะครับผม CT หนึ่งสองห้า นั้นมีให้เลือกถึงสามเวอร์ชันนะครับส่วน MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า SF แล้วก็มีมีรุ่น Standard กับรุ่น ABS นะครับทั้งสองรุ่นนี้ก็ราคาต่างกันนะเนาะของ MSX กันนะในขณะเดียวกัน CT หนึ่งสองห้า เองก็ราคาแตกต่างกันนะครับผมมีให้เลือกทั้งสามเวอร์ชันนั่นแหละครับผมเวอร์ชันแรกก็ดูเหมือนจะเป็นธรรมดาราคาก็ตัวตัวล่างสุดนะครับราคาที่อยู่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับส่วนตัวกลางของ CT หนึ่งสองห้า ก็อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับส่วนตัวท็อปนั้นอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อย ราคาอยู่ใน rate นี้นะครับของของกลุ่ม ซี ที นะครับผมส่วนใครจะซื้อสดซื้อผ่อนนั่นก็ตัดสินใจกันเอาเองอยู่ที่ชื่นชอบอะครับผมรถสองคันนี้ผมว่ามันมันโดยโดยรูปร่างของรถมันเหมาะกับคนในไซส์เอเชียอยู่แล้วครับผมอย่างพวกเราคนไทยนี่นั่งขี่ได้สบายนะครับไม่ต้องเกรงอกเกรงใจอะไรมันมากครับผมเพราะตัวรถไม่ได้สูงไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายขี่ก็ control ง่ายนะครับผมก็อยู่ที่ท่านจะเลือกเอานะครับว่าชอบแบบไหนถ้าเน้นในเมืองมากๆในเงี้ยตัว MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า SF ผมว่ามันก็เหมาะนะและขับขี่ง่ายสะดวกสบายความคล่องตัวก็สูงขณะเดียวกัน CT หนึ่งสองห้า ถ้าเปรียบก็ถ้าจะพูดไปแล้วมันก็เป็น สไตล์ของดูภูพจน์มากกว่า คือขี่รถได้ทั้งทางดำทางเรียบทางฝุ่นอะไรมันก็พร้อมที่จะลุยได้มากกว่านะครับในขณะเดียวกันราคาของ ซี ที หนึ่งหนึ่งสองห้า นั้นก็ราคาก็สูงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับผมยกยกเว้นตัวท็อปสุดของมันก็อยู่ที่แสนกว่าที่บอกมาทางข้างล่างข้างต้นนั่นแหละครับของ ซี ที นะก็ตัวตัวท็อปของมันอยู่ที่แสนกว่านะแต่ผมว่าเอาตัวล่างสุดก็ได้ ถ้าพอใจพึงพอใจนะพึงพอใจที่จะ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 ใช้ ซี ที จะเลือกเอาอย่างเงี้ยตัวตัวล่างสุดก็ได้ไม่จำเป็นต้องตัวท็อปก็ได้นะอยู่ที่ แปดหมื่น กว่านะครับตัวตัวล่างสุดนะครับผมก็ต้องไปเลือกไปตัดสินใจกันเอาเองว่าจะเอารุ่นไหนนะครับผมถ้าอยู่ต่างจังหวัดลุยๆหน่อยเนี่ยผมยังไงผมก็แนะนำให้ ซี ที หนึ่งสองห้า ดีกว่าครับผมลุยได้อะไรได้ไม่ต้องดูแลอะไรมันมากไม่ต้องถนอมอะไรมันมากส่วนส่วน MSX หนึ่งสองห้านั่นก็เรียกว่าเป็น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  modern bike มินิไบค์ในยุคสมัยใหม่นะครับผมว่าเป็นรถมินิไบค์คันหนึ่งที่ให้ความคล่องตัวและก็น่ามีความน่ารักน่าชังอีกแบบหนึ่งนะครับผมทั้งหมดนี้ถือทั้ง ซี ที หนึ่งสองห้า แล้วก็ MSX หนึ่งสองห้า SF นี่ก็ถือว่าเป็น รถในยุคสมัยใหม่นะครับผม ซี ที หนึ่งสองห้า นั้นในสายสัมพันธ์ของ ซี ที จริงๆก็มี story มายาวนานนะครับผมมันยาวนานนะมันอยู่ในอยู่จริงๆ ซี ที อยู่ในกลุ่มของพวกแดกพวกมังกี้นะครับใน ซี หนึ่งสองห้า ด้วยก็อยู่ในสายพันธุ์เดียวกันอยู่ในกลุ่มเรียนตั้งแต่แรก ๆที่มันออกมาแล้วครับแต่ยุคสมัยใหม่มันก็แตกเวอร์ชันออกมาแตก segment ออกมาเป็นอีกประเภทหนึ่งและเครื่องยนต์ก็ใหญ่ขึ้นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับก็เลือกเอากันเองนะครับผมทั้งสองคันก็เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะสี่เกียร์เหมือนกันนะครับอยู่ที่คนชื่นชอบนะครับว่าจะเอายังไงนะครับมันดีทั้งสองคันแหละตัดสินใจกันเอาเองนะครับอย่างที่บอกมาก็ลองพิจารณาดูเองครับลองไปลองขี่ลองขยับโดยที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Honda ได้นะครับผมก็ลองไปดู ผมเองไม่ใช่เซลแมนนะนะถามมาก็ว่ากันไปเงี้ยตามความคิดเห็นของผมที่ว่าเคยเห็นเคยลองขยับเคยจับมันมามั่งอะไรเงี้ยครับผมก็ลองพิจารณากันนะครับผมราคาแต่งกันนิดหน่อยเลือกเอายังไงถ้าในเมืองมากๆก็แนะนำ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า SF ถ้าต่างจังหวัดลุยๆหน่อย หรือในกรุงเทพเวลาจะออกต่างจังหวัดชอบสไตล์ลุยๆเนี่ยก็เลือก ซี ที หนึ่งสองห้า จะดีกว่านะครับผมโอเคครับผมขอบคุณนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับเดี๋ยวลงสลับสับเปลี่ยนกันไปตลอดนะครับในแวดวงสองล้อนะครับทั้งมอเตอร์สปอร์ตทั้งตัว product ทั้งเปิดแคตตาล็อกสารพัดในเรื่องราวสองล้อลงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม